โรมอวยกองทัพปรับตัวดีขึ้นมากหวังร่วมทำงานก็ต้องบอกนะครับว่าตอนนี้กรรมาธิการความมั่นคงนะครับกับของคุณโรมเนี่ยก็ได้ไปคุยกับทางกองทัพหรือผบทบนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าคุยกันหลายๆเรื่องเนี่ยวันนี้เวลาที่นะครับทุกคนเนี่ยคงไม่ได้เป็นศัตรูกันเวลาทำงานเนี่ยก็ทำงานร่วมกันและให้ความร่วมมือซึ่งกันและกันถ้าทุกหน่วยงานเนี่ยให้ความร่วมมือในการคุยกันในการเจรจาในการถกปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันก็จะดีขึ้นและที่สำคัญบอกได้เลยครับว่าการถกปัญหามันจะเป็นผลดีหรือไม่เป็นผลดีปัญหาอย่าไปถกกันเองในห้องนะครับต้องถกเสร็จนะครับแล้วก็ต้องมีการให้ประชาชนได้รู้ว่ามีการถกปัญหาอะไรมีเรื่องอะไรยังไงนะครับเพราะการที่ถกปัญหาแล้วให้ประชาชนได้รับรู้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีเพราะมันคือการโปร่งใสชัดเจนและตรงไปตรงมามันไม่มีบิดเบือนไม่มีเอาข้อมูลที่มาพูดนะครับให้เข้าข้างตัวเองให้ตัวเองดูดีให้ฝ่ายตัวเองดูดีวันนี้นะครับการทำงานที่ดีที่สุดคือโปร่งใสชัดเจนหน่วยงานทุกหน่วยงานเวลาที่คุยอะไรกันเนี่ยนะครับก็ให้นักข่าวเข้าไปทำข่าวนำเสนอข่าวออกมาเพื่อให้ประชาชนได้รับรู้รับทราบว่าเอ้ยมีอะไรคุยกันยังไงมันเป็นผลดีกับประเทศชาติไหมมันเป็นผลดีกับประชาชนไหมหรือเอาแค่เป็นผลประโยชน์ของพวกตัวเองประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินใจนี่คือการทำงานถ้าทำได้แบบนี้รับประกันได้อนาคตเนี่ยมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆมันจะโปร่งใสชัดเจนตรงไปตรงมาการใช้งบประมาณของแผ่นดินก็จะนะครับถูกตรวจสอบนะครับ การใช้งบประมาณของแผ่นดินก็จะอยู่การทุจริตคอร์รัปชันโกงกินรับสวยรับสินบนมันก็จะน้อยลงไปนะนี่คือสิ่งที่ถูกต้องนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดนั่นก็คือทำอะไรทุกอย่างเปิดเผยเปิดข้อมูลออกมานั่นแหละครับคือสิ่งที่ถูกต้องแต่ถ้าวันนี้นะครับไม่กล้าที่จะเปิดเผยไม่กล้าที่จะทำให้โปร่งใสไม่กล้าที่ทำให้ชัดเจนทุกอย่างปกปิดไม่ตรงไปตรงมาเท่ากับว่าวันนี้นะประชาชนก็ต้องตั้งคำถามว่าหน่วยงานเหล่านี้กำลังทุจริตอยู่หรือเปล่าคอร์รัปชันหรือเปล่ากำลังโกงกินหรือเปล่าถึงไม่กล้าเปิดเผยข้อมูลออกมาแน่นอนครับมันเป็นสิ่งที่ดีวันนี้นะจุดยืนนะครับของสสถ้าวันนี้คุณจะต่อสู้กับอำนาจนะครับที่มันยิ่งใหญ่ต้องเอาประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมนั่นก็คือเปิดเผยให้ข้อมูลให้ประชาชนได้รับรู้รับทราบ นะครับออกมา แล้วประชาชนจะเป็นคนตัดสินใจประชาชนจะเป็นคนร่วม ที่จะวิพากษ์วิจารณ์ตั้งคำถามนะครับทำการตรวจสอบในสิ่งที่เกิดขึ้นโรมอวยกองทัพปรับตัวดีมากหวังร่วมทำงาน บิ๊กทินตรวจเยี่ยมทัพเรือฝึกอาวุธวิธียาหอมต้องมีเรือดำน้ำใช้แต่รอรุ้นนะครับ อัยการสูงสุดวินิจฉัยก่อนโรมขนทีมกรรมาธิการความมั่นคงลุยที่มั่นกองทัพบกอวยปรับตัวดีขึ้นพร้อมแรก พร้อมแลกตัวแทนเพื่อเชื่อมการทำงานร่วมกันเมื่อวันศุกร์ที่ สิบห้า ธันวาคม สองห้าหก นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตรวจเยี่ยมการฝึกองค์บุคคลและยุทธวิธีของกองทัพเรือยุทธการร่วมกับหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินและหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและชายฝั่งในพื้นที่อ่าวสัตหีบจังหวัดชลบุรีโดยมี เรือ พลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผู้บัญชาการทหารเรือหรือผบทล ตลอดจนนายทหารชั้นผู้ใหญ่ของกองทัพเรือให้การต้อนรับนายสุทินได้ให้กำลังใจผู้เข้าร่วมฝึกและสอบถามถึงความมั่นใจหากเกิดสถานการณ์จริงพร้อมชื่นชมการสาธิตในครั้งนี้นอกจากนั้นยังได้เดินพูดคุยกับพลทหารซึ่งสมัครเข้ามาเป็นทหารกองประจำการและมีความตั้งใจเข้าเป็นทหารประจำนายสุทินให้สัมภาษณ์ภายหลังว่านะครับหากมาดูแล้ว หากมาดูอยู่แล้วว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ซื้อมาแล้วถูกใช้ไปในทางยุทธศาสตร์ตามความต้องการความจำเป็นจริงหรือไม่และมีความเพียงพอหรือไม่รวมถึงข้อติดขัดปัญหาต่างๆรวมถึงความเป็นอยู่ของกำลังพลว่าทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์พร้อมทำหน้าที่ อย่างหรือไม่ พร้อมทำหน้าที่อย่างดีหรือไม่ซึ่งในวันนี้ได้เห็นว่ายุทโธปกรณ์ใช้อย่างคุ้มค่าโดยอาวุธยุทโธปกรณ์หลายอย่างทันสมัยแต่ บางอย่างก็เก่าไม่ทันสมัยบางส่วนต้องปรับปรุงเพิ่มเติมนายสุทินยอมรับว่าได้พูดคุยกับพลเรือเอกอดุงเรื่องยุทโธปกรณ์โดยเฉพาะเรื่องของเรือดำน้ำโดยสอบถามว่าเรือดำน้ำต้องใช้อย่างไรบริเวณไหนซึ่งกองทัพเรือก็ยังเห็นว่าเรือดำน้ำมีความจำเป็นและยังต้องการอยู่ซึ่งเราจะหาทางสนับสนุนแก้ไขปัญหาที่มีอยู่ให้ถึงที่สุดซึ่งขณะนี้อัยการสูงสุดยังไม่ได้ตอบคำถามกลับมาแต่เชื่อมั่นได้ว่าคำตอบเร็วๆนี้หากตอบกลับมาจะได้กำหนดลู่ทางหรือแนวทางที่จะดำเนินต่อไปได้ สิ่งที่ตกผนึกและแน่วแน่คือความจำเป็นต้องมีเรือดำน้ำถ้าอยากให้กองทัพเรือได้มีแต่จะเป็นวิธีไหนเป็นเรือประเภทไหนเครื่องยนต์อะไรก็ต้องดูไปอีกสักระยะหรือประกอบกับคำวินิจฉัยของอัยการสูงสุดด้วยหากคำวินิจฉัยออกมาว่าเป็นการผูกมัดข้อตกลงมีผลบังคับใช้แล้วยกเลิกไม่ได้ก็คงจะต้องเป็นไปตามนั้นแต่หากยกเลิกได้ทบทวนได้ก็ต้องมาดูกันอีกทีนายสุทินระบุ วันเดียวกันนายรังสิมันต์โรมประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศสภาผู้แทนราษฎรนำคณะเดินทางมากองบัญชาการกองทัพบกเพื่อหารือกับพลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบกและคณะผู้บังคับบัญชาชั้นสูงนายรังสิมันต์แถลงภายหลังว่าบรรยากาศการหารือเป็นไปได้เป็นไปด้วยดี กรรมาธิการได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากวันนี้ทิศทางของกองทัพ ดีมากต้องชื่นชมกองทัพบกปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงโดยที่ประชุมจัดตั้งพลโทพงศธรลอดชมพูที่ปรึกษากรรมาธิการมาเป็นส่วนหนึ่งในการให้ข้อมูลกับกองทัพที่เป็นประโยชน์พร้อมยืนยันไม่ได้ส่งตัว ไปเป็นตัวประกันเช่นเดียวกับแนวคิดที่จะตั้งพลโทชัยฤกษ์ด้วงประพัฒน์เจ้ากรมยุทธการทหารบกเป็นประธานที่ปรึกษากรรมาธิการที่จะทำงานร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ต่อไปซึ่งในอนาคตจะมองหาแนวทางในการทำงานร่วมกัน นายรังสิมันกล่าวว่าได้หารือเรื่องของการเกณฑ์ทหารโดยกองทัพชี้แจงว่าภายในปี สองห้าเจ็ดหนึ่ง ตั้งเป้ารับสมัครทหาร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งปัจจุบันทำอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และปีหน้าตั้งเป้าไว้ให้มีผู้สมัครเป็นทหาร ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือเป็นสัญญาณบวกนอกจากนี้ได้มีการหารือถึงปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้โดยเฉพาะการตั้งด่านความมั่นคงที่กรรมาธิการแนะนำไปว่าถ้าเป็นไปได้อยากให้มีการปรับลดด่านลงเพื่อส่งมอบให้กับพลเรือนดูแลต่อไปในอนาคตวันนี้เราได้ฟังข้อมูลจากกองทัพคิดว่าเป็นประโยชน์เราจึงขอคุณทหารทุกท่านแม้ว่าเวลาพูดคุยของเรานั้นอาจจะสั้นแต่ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับเป็นแล้วเป็นสิ่งที่ทำให้กรรมาธิการและกองทัพร่วมงานกันอย่างสร้างสรรค์ต่อไปนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีครับก็อย่างที่บอกว่า วันนี้ฝ่ายการเมืองกับฝ่ายข้าราชการประจำ จะต้องมีการคุยกันนะครับมีการคุยกันมีเจรจามีตกลงมีความความที่ต้องมีความสมัครใจที่จะแก้ไขร่วมกัน ถ้ามีความสมัครใจที่จะแก้ไขร่วมกันหน่วยงานต่างๆข้าราชการต่างๆที่จะปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมเอามาคุยกันนะครับมาคุยกันต้องหันหน้าเข้ามาคุยกันนะครับ แต่การคุยกันเนี่ยถ้ามันเป็นการคุยกันแบบลับๆนะครับการคุยกันแบบลับๆหรือการคุยในห้องแล้วไม่มีผู้สื่อข่าวไม่มีอะไรปัญหามันก็คือฝ่ายหนึ่งก็ออกมาก็จะพูดเข้าข้างตัวเองฝ่ายหนึ่งก็ออกมาก็พูดเข้าข้างตัวเองแต่วันนี้ถ้าการพูดการคุยนั้นอ่ะมัน มันเป็นการพูดการคุยที่เปิดเผยได้อยู่แล้วโปร่งใสชัดเจนตรงไปตรงมาทำไมจะต้องปิดบังก็ให้นักข่าวเข้าไปสังเกตการนักข่าวเข้าไปดูเพื่ออะไรครับเพื่อให้ประชาชนได้รับรู้ข้อมูลอ๋อมีการคุยกันแบบนี้มีการเจรจากันแบบนี้วิธีทางเป็นแบบนี้อย่างนี้นะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นแบบนี้มันเป็นผลประโยชน์ต่อประเทศชาติมันเป็นผลประโยชน์ต่อประชาชนมันไม่ได้เป็นผลประโยชน์แค่หน่วยงานหน่วยงานมันไม่ได้เป็นอะไรที่ซับซ้อนถูกต้องหรือเปล่าครับการเปิดเผยให้ประชาชนได้รับทราบข้อมูลข่าวทุกอย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีเพราะมันจะทำให้โปร่งใสชัดเจนและตรงไปตรงมาการเกิดการทุจริตการคอร์รัปชันการโกงกินอะไรมันก็จะน้อยและหายลงไป นี่คือการแก้ไขที่ถูกต้องแต่ถ้าหน่วยงานไหนไม่กล้าเปิดเผยนะครับไม่กล้าคุยไม่กล้าเจรจาไม่ให้ความร่วมมือประชาชนก็ต้องตั้งคำถามเอาไว้ก่อนว่าเอ้ยหน่วยงานนี้มีการทุจริตหรือเปล่าคอร์รัปชันหรือเปล่ามีการโกงโกงหรือเปล่ามีการกินหรือเปล่ามีการทุจริตอะไรหรือเปล่าทำไมถึงไม่กล้าที่จะเปิดเผยทำไมถึงไม่อยากแก้ไขทำไมถึงไม่อยากทำให้ดีขึ้นเพราะนะครับถ้า วันนี้ต้องการแก้ไขปรับปรุงเพื่อประเทศชาติและประชาชน คงไม่มีอะไรจะต้องปิดบัง ถูกต้องไหมครับ การปิดบังเนี่ยก็คือมันต้องมีการทุจริตคอร์รัปชันถึงจะต้องปิดบัง แต่ถ้าโปร่งใสชัดเจนตรงไปตรงมาทำเพื่อประโยชน์ประเทศชาติประชาชน ทุกคนต้องเปิดเผยอยู่แล้ว เพราะอะไรครับ เมื่อประชาชนรู้ประชาชนจะได้สนับสนุนนะประชาชนจะได้ช่วยเหลือประชาชนจะได้นี่ แต่ถ้านะปกปิดปิดบังนะครับหรือไม่ยอมให้ข้อมูล หรือไม่ยอมที่จะทำการแก้ไขแสดงว่าต้องมีการทุจริตคอร์รัปชันต้องมีการเสียผลประโยชน์กัน นี่คือสิ่งที่ประชาชนต้องจับตาเรื่องนี้ ประชาชนต้องติดตามเรื่องนี้ ประชาชนต้องลุกขึ้นมาตั้งคำถาม ออกมาวิพากษ์วิจารณ์มาวิเคราะห์ในมุมของตัวเองจำไว้นะครับว่าการออกมาตั้งคำถาม ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ ออกมาวิเคราะห์ในสิ่งที่เกิดขึ้นในข่าวที่เกิดขึ้นประชาชนอย่างเราสามารถทำได้นะครับเป็นสิทธิ์ของประชาชนและเป็นสิ่งที่ดีด้วย ถ้าทุกคนประชาชนลุกขึ้นมาตั้งคำถามในมุมของตัวเอง ลุกขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์ในมุมของตัวเอง ลุกขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์และติดตามในสิ่งที่เกิดขึ้น มันเป็นผลดีครับ บอกได้เลยครับว่ามันเป็นผลดี มีอะไรอัปเดต มีอะไรเคลื่อนไหว มีอะไรคืบหน้า เดี๋ยวอัปเดตให้ฟัง